ของทางผู้อำนวยการสำนักงานประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงกองทัพบกค่ะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมและก็มีการติดตามการดำเนินโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองที่จังหวัดน่านค่ะ พลเอกพรมงคลพึ่งเสมาผู้อำนวยการสำนักงานประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงกองทัพบกพร้อมด้วยคณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานของโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองที่ตำบลถึมตองอำเภอเมืองจังหวัดน่านซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ในการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการปลูกพืชทั้งไม้ผลไม้ยืนต้นข้าวถั่วเหลืองและพืชผักต่างๆเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่กว่า หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ครัวเรือนสามารถพึ่งพาตนเองได้รวมไปถึงการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้แก่ชุมชนได้อย่างยั่งยืนโอกาสนี้ค่ะทางผู้อำนวยการสำนักประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงกองทัพบกได้มีการเปิดกิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจโดยมีกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจจากมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดกรมทหารพรานที่สามสิบสองกองพันทหารม้าที่สิบกรมทหารม้าที่สองกองพันทหารม้าที่สิบห้ากรมทหารม้าที่สองพร้อมด้วยน้องๆนักศึกษาวิชาทหารจิตอาสาได้ร่วมการพัฒนาทำความสะอาดบริเวณโดยรอบวัดถึมตองซึ่งยังช่วยการปรับปรุงภูมิทัศน์ในพื้นที่สาธารณประโยชน์แก่ชุมชนอีกด้วยโอกาสนี้ค่ะทางคณะของทางผู้อำนวยการสำนักงานประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงกองทัพบกยังได้มีการมอบผ้าห่มกันหนาวไปมอบให้แก่เด็กๆนักเรียนที่โรงเรียนบ้านถืมตองเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นในช่วงนี้พร้อมทั้งตรวจเยี่ยมชุดแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ที่ออกให้บริการในการตรวจสุขภาพตรวจรักษาโรคในเบื้องต้นและให้คำปรึกษาด้านการดูแลรักษาสุขภาพก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือประชาชนได้อย่างครอบคลุมในทุกมิตินะคะ